ฮัลโหลสบายดีพี่น้องเฮา สบายดีทุกคนที่มารับฟังและรับชมกับสบายดีมื้อนี้ โปรแกวจะมาเปิดเพลงให้พี่น้องเฮาฟังเนาะ
นะ แฟนแฟน
ในยามเที่ยงๆเลิกงานมาเมื่อยๆก็มาฟังเพลงนี้เลย เข้ามาดูช่องโปรแกวเลย
โอ้
ชื่อช่องว่า Dj โพแก้วคนเมืองชลนะ อยู่ในช่อง TikTok เนาะเข้ามาดูเลยเข้ามาดูเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเฮาเพื่อเป็นกำลังใจม่วนๆกันเนาะ เฮ็ด ไปฟังกันเลย
ลิ้นอาจจะพันกันแน่เด้อพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยก็แล้วกันนะ
สงสัยเพิ่นเปิดแอร์แห้งโพดมื้อนี้
หนาวหนาว เมื่อลำเปล่าผู้บ่าวได้มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายเห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องข้ากระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสู